บทที่ 7 ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงและความสูญเสีย ของการเพิ่มผลผลิต ก็จะมีองค์กรหนึ่งที่ดูแลในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตแห่งเอเชีย ซึ่งชื่อว่า ASEAN Productivity Organization หรือตัวย่อชื่อ APO ซึ่งมีหน้าที่ในการเผยแพร่ความรู้เทคนิคและประสบการณ์ด้านการเพิ่มผลผลิตในสาขาอุตสาหกรรม การเกษตร การบริหาร โดยการจัดสรรการฝึกอบรมสัมมนา การประชุม ศึกษาดูงานระหว่างประเทศ ตลอดจนศึกษาวิจัยทางด้านต่างๆ ให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งมีประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก มีประเทศสมาชิกกว่า 20 ประเทศ โครงการการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่ สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติจะร่วมกับสำนักพัฒนาอุตสาหกรรม รายสาขา มีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ดำเนินโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ หรือเราเรียกว่า New Entrepreneurs Creation หรือ NEC โดยการเพิ่มพูนความรู้และขีดความสามารถแก่ผู้ประกอบการใหม่ หรือผู้ที่สนใจที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจรายใหม่ ให้สามารถก่อตั้งกิจการได้สำเร็จและดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง โดยใช้วิธีการฝึกอบรม ให้คำปรึกษาแนะนำ การจัดทำแผนธุรกิจ กิจกรรมศึกษาดูงานและติดตามให้ความช่วยเหลือ สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ หรือ Thailand Productivity Institute นะครับ ก็มีหน้าที่ในเรื่องของการ Training Consulting นั่นคือบริการให้คำปรึกษา แนะนำและฝึกอบรมในด้านต่างๆ เช่น ระบบมาตรฐานสากล ด้านบริหาร การผลิต ด้านบริหารทรัพยากรบุคคล ด้านการบริหารจัดการ Seminar Event มีการจัดประชุมสัมมนา ศึกษาดูงาน นิทรรศการ ค่ายเยาวชน เพื่อสร้างจิตสำนึกเรื่องคุณภาพ ประสิทธิภาพ และการเพิ่มผลผลิตให้กับบุคลากรและองค์กรต่างๆ นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของ Productivity Index นะครับ ก็คือทำการศึกษาวิจัย พัฒนา ดัชนีชี้วัดศักยภาพและสถานสภาพของการแข่งขันของประเทศ รวมถึงการค้นหาอุปสรรคและปัจจัยสนับสนุนการเพิ่มผลผลิตในทุกระดับ ด้านที่ 4 ก็คือ Knowledge Shopping Online นะครับ ก็มีการเผยแพร่และจำหน่าย สื่อวิชาการต่างๆ การเพิ่มผลผลิต เช่นแผ่นพับ หนังสือ โปสเตอร์ วิดีทัศน์ และก็ VCD เกี่ยวกับการเพิ่มผลผลิต นโยบายคุณภาพหรือ Quality Policy นะครับ นโยบายคุณภาพก็เป็นองค์กรแห่งชาติที่ให้การบริการปรึกษาแนะนำฝึกอบรม วิจัยพัฒนารณรงค์ส่งเสริมให้สังคมไทยมีจิตสำนึก ความรู้และทักษะด้านการเพิ่มผลผลิตด้วยบุคลากรที่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำไมต้องมีการปรับปรุงการเพิ่มผลผลิต เนื่องจากว่าทรัพยากรในองค์กรแต่ละองค์กรนั้นมีอย่างจำกัด เพราะฉะนั้นการเพิ่มผลผลิตเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรา ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด และนับวันจะน้อยลง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเกิดความสูญเสียน้อยที่สุด อีกประเด็นหนึ่งก็คือ มีการแข่งขันที่สูงขึ้น บริษัทต่างๆจะอยู่รอดได้ต้องมีการปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ การเพิ่มผลผลิตก็เป็นแนวทางในการปรับปรุงประสิทธิภาพคุณภาพ ลดต้นทุนทำให้เราสู้กับคู่แข่งขันได้ การเพิ่มผลผลิตได้ประโยชน์อย่างไร 1. ผลประโยชน์ทางด้านผู้ประกอบการ ก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพ ในการผลิตมีคุณภาพในเรื่องของการให้บริการและผลิตภัณฑ์ และช่วยลดต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ ด้านผู้บริโภค ผู้บริโภคก็จะได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ ในราคาที่ยุติธรรมมากขึ้น ทางด้านลูกจ้าง เกิดความมั่นคงของตนเองในการทำงานและครอบครัวในอนาคต ทางด้านรัฐบาล มีงบประมาณเพื่อพัฒนาประเทศมากขึ้น เนื่องจากว่าองค์กรต่างๆเหล่านี้มีความมั่นคงและใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า และไม่เกิดปัญหาเกี่ยวกับการจ้างงาน เพราะนั้นรัฐบาลเองก็มีในเรื่องของงบประมาณที่จะ support เนื่องจากเก็บภาษีจากผู้ประกอบการต่างๆได้มากขึ้น สาเหตุที่ทำให้ผลผลิตตกต่ำเกิดจากอะไรบ้าง 1. ไม่สามารถวัดประเมินและการจัดการกับพนักงานในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะครับนั่นคือองค์กรไม่มีการดำเนินการ ศึกษาทางด้านประสิทธิภาพและประสิทธิผลในเรื่องของการทำงาน ไม่มีการแยก ผลได้ผลเสียในเรื่องของการทำงาน ก็จะทำให้ ผลผลิตที่ได้มานั้น ไม่ทราบ ต้นทุนที่แท้จริง หรือไม่ทราบถึง ประสิทธิภาพที่แท้จริงในการทำงานของพนักงาน ขาดความรู้ที่ทันสมัยในการพัฒนาระบบการผลิต นะครับ อย่างใช้วิธีการผลิตแบบเดิมๆ เพราะนั้นก็จะทำให้ใช้ทรัพยากรที่ฟุ่มเฟือย เกิดความขัดแย้งและความลำบากในการทำงานของพนักงานนะครับ พนักงานเองก็มีความลำบากในการทำงาน หรือ นานๆเข้าก็จะเกิดความขัดแย้ง ก็จะส่งผลในเรื่องของการผลิตนั้นตกต่ำลงไปเรื่อยๆ คุณภาพของตัวสินค้าและบริการเองก็จะไม่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า การเพิ่มสวัสดิการหรือการให้รางวัลที่ไม่เกิดประโยชน์ด้านผลผลิตนะครับ นั่นคือสวัสดิการต่างๆ หรือรางวัลต่างๆ ที่ให้นั้นไม่ส่งผลต่อการ เพิ่มผลผลิตนะครับ นั่นคือไม่สามารถจูงใจให้คนนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดิการหรือรางวัลต่างๆ ให้ไปแล้วนั้นไม่เกิดการจูงใจ นะครับ เพราะนั้นก็ไม่ส่งผลในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต ขาดประสิทธิภาพในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ นั่นคือในตัวของผู้นำเองอาจจะขาดความภาวะความเป็นผู้นำ ไม่สามารถที่จะสั่งการและมอบหมายงานให้กับพนักงานรับผิดชอบ ในงานที่ทำอยู่ ขาดกระบวนการจูงใจและขาดการสร้างทัศนคติที่ดีให้แก่พนักงานนะครับ พนักงานมีทัศนคติที่เป็นเชิงลบต่อองค์กรหรือต่อหัวหน้างาน ก็จะนำไปสู่ การขาดการจูงใจและขวัญในการทำงาน มีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่รวดเร็วนะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่องค์กรนั้น มีผลผลิตที่ตกต่ำนะครับ ขาดความเข้าใจในกระบวนการทำงาน นั่นคือการทำงานไม่มีการแยกงานอย่างชัดเจน และไม่มีการกำหนดรายละเอียดของงาน และไม่เข้าใจถึงกระบวนการของการทำงาน ก็จะทำให้เกิดปัญหาและเกิดความล่าช้าในเรื่องของการผลิตหรือในเรื่องของการให้บริการ ก็จะเป็นเหตุที่ทำให้ ผลผลิตนั้นตกต่ำ การเปลี่ยนงานบ่อยของพนักงาน นั่นคือการเข้าออกหรือการ turnover ของพนักงานนั้นมีสูง เพราะนั้นก็จะทำให้เกิด ค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง ในการฝึกอบรมพนักงานใหม่ ในการสร้างความเข้าใจให้ ของพนักงานต่อนโยบายในการทำงานขององค์กร นะครับ ก็จะทำให้เกิดความล่าช้าในการ ปรับปรุงหรือแก้ไขวิธีการทำงาน เกิดการทุจริตในองค์กร นะครับ นั่นคือในแต่ละฝ่ายนั้นขาดการตรวจสอบในเรื่องของการดำเนินงานทางด้านการเงินหรือทางด้านการผลิตนะครับ พนักงานมีการทุจริตในการทำงาน แนวทางแก้ไขและปรับปรุงเพื่อให้ผลผลิตขององค์กรนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับองค์กรได้ 1. ใช้หลักการควบคุมด้านการมองเห็นหรือ Visual Control นะครับก็ใช้วิธีการควบคุมด้วยสายตา นะครับเพื่อให้เห็นถึงกระบวนการทำงานหรือวิธีการทำงานของพนักงานแต่ละคน 2. ควบคุมปริมาณการสั่งซื้อด้วยระบบที่ง่ายและแม่นยำด้วยระบบคอมพิวเตอร์ IT นะครับการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อวัตถุดิบที่มันให้สอดคล้องกับการผลิต หรือการสั่งซื้อในเรื่องของ ตัว เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเพื่อให้มันสอดคล้องกับระบบการผลิตนะครับก็จะมี การนำระบบคอมพิวเตอร์มาควบคุมในเรื่องของปริมาณทางด้านปริมาณหรือการควบคุมในเรื่องของ เชิงคุณภาพนะครับก็จะต้องมีระบบการควบคุมที่ดี 3. การปรับปรุงการจัดเก็บให้มีลักษณะของ FIFO นะครับในส่วนของการบริหาร Inventory ก็ดีนะครับ ก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ลดคอสและนำไปสู่การ ตอบสนองที่รวดเร็วขึ้นก็จะทำให้การเพิ่มผลผลิตนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับอาจจะใช้หลักการของ FIFO หรือว่าใช้หลักการวิธีการ นับตัวการจัดเก็บสินค้าเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม ออกแบบและจัดวางผังการผลิตเพื่อลดการขนส่งให้มากที่สุดมีระยะทางน้อยสุดเช่นการจัดสายการผลิตแบบ U shape หรือเน้นการขนส่งขึ้นงานโดยใช้มือเอื้อมถึงกันได้นำไปสู่การออกแบบและการวางผังการผลิตที่ลดขั้นตอนของการเคลื่อนไหวหรือลดขั้นตอนในเรื่องของเวลา ในการเคลื่อนไหวของชิ้นงานก็ดีหรือการเคลื่อนไหวของพนักงานก็ดีนะครับอาจจะต้องมีการปรับรูปแบบของวางผังการผลิตใหม่หรือรูปแบบของการผลิตใหม่เพื่อให้มันสอดคล้องกับตัวสินค้าที่เราจะผลิตนะครับ ก็จะช่วยให้ลดในเรื่องของ การ สูญเสียลงหรือลดเวลาที่เราใช้ในการผลิตลง ก็จะทำให้เราผลิตได้มากขึ้น ใช้อุปกรณ์การขนถ่ายที่เหมาะสมกับวัสดุและผลิตภัณฑ์ การเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการผลิตก็ดีหรือการใช้บริการการให้บริการก็ดีนะครับโดยเฉพาะอุปกรณ์เกี่ยวกับการขนถ่าย สินค้าหรือวัตถุดิบเพื่อนำไปผลิตหรือสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งควรจะเลือกวัสดุหรืออุปกรณ์ที่เหมาะสมกับ ผลิตภัณฑ์ที่เรา บรรจุหรือกับตัวสินค้าที่เราบรรจุนะครับให้มันสอดคล้องกับ ชิ้นงานหรือสถานที่ก็จะทำให้เกิดความรวดเร็ว และความ สะดวกในเรื่องของการเคลื่อนย้าย วางแผนการขนส่งลดการขนส่งซ้ำซ้อนอาจใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติเข้ามาช่วยนะครับ ในเรื่องระบบการขนส่งไม่ว่าจะเป็นภายในโรงงานหรือภายในองค์กรก็ดีหรือขนส่งภายนอกองค์กรก็ดีนะครับเราควรจะวางแผนให้มัน สามารถที่จะลดในเรื่องของการจัดเก็บหรือการรอให้น้อยที่สุดนะครับหรือความซ้ำซ้อนที่เกิดขึ้นจากการขนส่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเครื่องจักรที่ช่วยในการเพิ่มผลผลิตนะครับในเรื่องของการ ขนส่งหรือเคลื่อนที่นะครับภายในโรงงาน ก็บางชิ้นเราจะต้องมีการใช้รถยก นะครับไฟฟ้าพวกนี้เพื่อทำการขนเคลื่อนย้ายหรือให้เกิดความรวดเร็วในการทำงาน หรือจะใช้ลักษณะของโฟล์คลิฟต์ในลักษณะรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะใช้ไฟฟ้าใช้คนหรือใช้แรงคนนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยในเรื่องของการลด ในเรื่องของการขนส่งที่ต้องใช้เวลามากหรือเคลื่อนย้ายในลักษณะที่จำนวนมากขึ้นได้ก็จะลดในเรื่องของจำนวนเที่ยวหรือจำนวนครั้งในการขนได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยในการเพิ่มผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บข้อมูล นะครับในเรื่องของการประมวลผล ในเรื่องของการตรวจสอบ หรือในเรื่องของการ จัดภาพหรือรวบรวมข้อมูลในเรื่องของการเคลื่อนไหวการทำงานนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับที่ช่วยในการทำงานให้เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นก็จะช่วยให้เพิ่มผลผลิตในองค์กรมากขึ้น ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีความสูญเสีย7ประการด้วยกันนะครับซึ่งมีกระบวนการเริ่มต้นและสิ้นสุดดังนี้นะครับ 1. ความสูญเสียที่เกิดจาก Input นะครับอย่างเช่นคนแรงงาน ต้นทุนวัตถุดิบเครื่องจักรเทคโนโลยีการจัดการที่ดินต่างๆพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการ นะครับกระบวนการตรงนี้ก็จะเกิดความสูญเสียที่โรงงานคนเครื่องจักรและวิธีการ เสร็จแล้วก็ ตรง Input ก็จะมีในเรื่องของการให้บริการและสินค้านะครับในเรื่องของการจัดเก็บต่างๆความสูญเสียหรือความสูญเปล่าที่อาจจะเกิดขึ้นในกระบวนการของการผลิตหรือกระบวนการของการให้บริการก็ดีนะครับซึ่งความสูญเสียจะเกิดขึ้นในแต่ละจุดในลักษณะที่แตกต่างกัน7ลักษณะ นั่นคือความสูญเสียในโรงงานเราจำแนกได้ออกเป็น 7 หมวดด้วยกัน 1. การผลิตที่มากเกินไปหรือ over production เนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิด ของเสีย เกิดขึ้นหรือความสูญเสียเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสูญเสียในเรื่องของต้นทุน สูญเสียในเรื่องของความสึกหรอทางด้านเครื่องจักรหรือความสูญเสียในเรื่องของสินค้าที่เราผลิตแล้ว นะครับ 2. ความสูญเสียที่เกิดจากการ จัดเก็บ นะครับการเก็บวัสดุคงคลังที่ไม่จำเป็นนะครับนั่นคือ สินค้าที่เราผลิตเสร็จแล้วหรือวัสดุที่เราเอามาใช้แล้ว นะครับ เราก็เอามาเก็บต่อซึ่ง การใช้นั้นมันมีโอกาสในการใช้ที่น้อยมากหรือไม่มากเกินไปหรือใช้ไม่บ่อย นะครับก็ทำให้เราก็ต้องมีการเก็บนะครับเปลืองพื้นที่ในการ จัดเก็บก็จะทำให้เกิดความสูญเสียในเรื่องของ วัสดุเองนะครับที่เก็บไว้นานๆ ความสูญเสียที่เกิดจากขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งภายในโรงงานหรือภายในสถานประกอบการหรือภายนอกสถานประกอบการนะครับก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่งที่ทำให้เกิดความสูญเสียในเรื่องของค่าใช้จ่ายและเวลา ความสูญเสียของกระบวนการผลิตที่ขาดประสิทธิภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคโนโลยีหรือขาดประสิทธิภาพในเรื่องของตัวบุคคลเองนะครับ นั่นคือก็จะทำให้เกิดความสูญเสียในเรื่องของ ทรัพยากร ถ้าเป็นตัวบุคคลก็จะเกิดความสูญเสียทางด้านร่างกาย นะครับเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดความประมาทเลินเล่อนะครับก็จะทำให้เกิดความสูญเสียต่อทรัพย์สิน นะครับหรือความสูญเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตเครื่องจักรขาดการดูแลบำรุงรักษาก็จะทำให้เกิดคอคอดในการผลิตหรือมีการขัดข้องในเรื่องของการผลิตทำให้มีการรอในแต่ละจุดนะครับ 5. การรอคอยนะครับนั่นคือในเรื่องของการ รอ ในกระบวนการผลิตก็ดีหรือรอในเรื่องของรอสินค้าที่ผลิตก็ดีนะครับซึ่งไม่เป็นไปตามเวลาที่เรากำหนดเพราะนั้นการส่งมอบก็จะทำให้เกิดความล่าช้า ในเรื่องของการเคลื่อนไหวในการทำงานของพนักงานยังมีการเคลื่อนไหวที่ผิดหลักการของการทำงานจริงหรือผิดหลักการของการเคลื่อนไหวแบบตามธรรมชาติก็จะทำให้เกิดความสูญเสียในการทำงาน การผลิตของเสียการแก้ไขงานบ่อยๆนะครับนั่นคือเกิดความสูญเสียถ้าผลิตแล้วเกิดของเสียหรือผลิตแล้วมี ตำหนิต้องมีการแก้ไขอยู่บ่อยๆก็จะทำให้เกิดความสูญเสียนะครับนั่นคือ7หมวดใน กิจกรรมที่ดำเนินการไปแล้วทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นในโรงงาน นะครับการผลิตที่มากเกินไป ปัญหา ของเสียก็คือเกิดจากความต้องการ พื้นที่ในการจัดเก็บ นะครับงานระหว่างกระบวนการผลิตเมื่อทำการผลิตมากๆจะถูกจัดเก็บไว้ในบริเวณการทำงานทำให้สูญเสียพื้นที่ทำงานส่วนหนึ่งไป การขนส่งและการขนย้ายทำได้ลำบากการควบคุมเครื่องจักรและการซ่อมแซมทำได้ไม่สะดวกเพราะเกิด วิป มีมากจนไม่สามารถเก็บไว้ในบริเวณทำงานจึงต้องหาพื้นที่ทำการจัดเก็บ วิปชั่วคราวเพื่อรอการใช้งานต่อไปจึงจำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจัดหาสถานที่ในการจัดเก็บรวมถึงการดูแล สินค้าระหว่างผลิตนะครับ work in process นะครับคือ WIP เนี่ยให้อยู่ในสภาพที่ใช้ได้จนกว่าจะนำไปใช้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ2คือปัญหาเรื่องพื้นที่จัดเก็บ work in process มีความและความปลอดภัยใน work in process มีการผลิตมากและรอคอยในการจัดเก็บก็อาจเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุได้เช่นหล่นหรือแตกหักเสียหายหรือหล่นทับพนักงานเกิดการสะดุดหกล้มเนื่องจากมี work in process กีดขวางอยู่เสมอๆ 1.3 เวลาที่ใช้ในการผลิตและขนย้ายที่มากนานเกินไปเสียทั้งเวลาพลังงานแรงงานโดยไม่ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มต่องานนั้นเลย มูลค่าเพิ่มหมายถึงการทำให้ชิ้นงานนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในคุณสมบัติที่ลูกค้าต้องการของเสีย จากกระบวนการ ก่อนหน้าไม่ได้รับการแก้ไขทันทีเช่นชิ้นงานมีรอยขีดข่วนในตำแหน่งเดิมชิ้นงานสกปรกหรือฉีกขาดชำรุด ทำให้มีสินค้ารอซ่อมแซมหรือแก้ไขค้างอยู่ Work in Process เป็นเวลานานหรือทิ้งไป แนวทางแก้ไขและปรับปรุง 1. วางแผนการผลิตตามชนิดและตามปริมาณผลิตภัณฑ์ที่ต้องการเท่านั้น 2. ลดขนาดการผลิตให้เล็กลง 3. ปรับกระบวนการผลิตให้ยืดหยุ่นมากหรือน้อยตามฤดูกาล 4. จัดสายงานให้เรียบ กำจัดปัญหาจุดคอขวดในการผลิต 5. ลดเวลาตั้งเครื่อง จัดตารางการทำงานของเครื่องจักรและดูแลบำรุงรักษาเครื่องจักรให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ 6. ปรับปรุงและพัฒนาพนักงานให้มีความรู้และทักษะที่หลากหลาย นะครับก็เป็นแนวทางในการปรับปรุง ในปัญหาที่เกิดขึ้นจากการผลิตมากๆ 2. การจัดเก็บวัสดุคงคลังไม่จำเป็น 1. พื้นที่ในการจัดเก็บต้องใช้พื้นที่ในการเก็บรักษาการเก็บวัสดุคงคลังที่ไม่จำเป็น บางโรงงานต้องไปเช่าโกดังภายนอกโรงงานเพื่อจัดเก็บวัสดุคงคลังโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นทุนที่ไม่ควรเกิดขึ้น 2. เกิดต้นทุนจม วัสดุเกิดการเสื่อมสภาพ ทำให้ต้นทุนจม ในการเก็บ วัสดุคงคลังที่ไม่จำเป็นเนี่ยมากขึ้น 3. เกิดการทำงานซ้ำซ้อน อาจเกิดการซ้ำซ้อนในการทำงานในการสั่งซื้อวัสดุ ทำให้เกิด การเสื่อมสภาพ 4. การใช้แรงงานเพิ่ม นั่นคือต้องเพิ่มแรงงานและเทคโนโลยีในการจัดการที่เพิ่มมากขึ้น 2.5 วัสดุคงคลัง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งผลิตหรือคำสั่งซื้อจากลูกค้าเช่นการเปลี่ยนสีหรือขนาดจะส่งผลให้เกิดวัสดุคงค้างอยู่ในคลังสินค้าเป็นจำนวนมากบางส่วนวัสดุ ไม่สามารถนำมาใช้ได้อีกนะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีวัสดุคงค้างที่ไม่จำเป็น ในทางแก้ไข 1. วางแผนกำหนดจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดในการจัดเก็บอย่างชัดเจนนะครับนั่นคือเรากำหนดจุดที่มี ต้องการมีปริมาณวัสดุ หรือ สินค้าที่มีจำนวนมากสุดและต่ำสุด 2. ใช้หลักการควบคุมด้วยการมองเห็น โดยอาจใช้สัญลักษณ์ต่างๆเช่นสีป้ายแผ่นป้าย ลูกศรชี้หรือแสงแสดงระดับเพื่อให้ทราบ ต่อการควบคุมปริมาณวัสดุคงคลังลดความผิดพลาดในการสั่งซื้อเกินความจำเป็นได้ ควบคุมปริมาณการสั่งซื้อด้วยระบบที่ง่ายและแม่นยำด้วยระบบ IT ปรับปรุงการจัดเก็บให้มีลักษณะเข้าก่อนออกก่อนหรือไฟโฟ ความสูญเสียที่ 3 ก็คือความสูญเสียเนื่องจากการขนส่ง ปัญหาการขนส่งจะมีทั้งภายในและภายนอกองค์กร อาจเกิดขึ้นระหว่างการผลิต ก่อนหรือหลังการผลิตซึ่งส่งผลต่อต้นทุนค่าเชื้อเพลิงค่าแรงงานและเวลารวมถึงปัญหาต่างๆต่อไปนี้ 1. ต้นทุนการขนส่ง เกิดต้นทุนการขนส่งทางแรงงานพลังงานเชื้อเพลิง เครื่องจักรอุปกรณ์เพื่อการขนย้ายรวมถึงค่าบำรุงรักษาเครื่องจักรให้พร้อม 2. อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ในการขนส่งเกิดขึ้นระหว่างการขนส่งเช่นสินค้าชำรุดเสียหายตกหล่น 3. เกิดการรอคอยความสูญเสียเวลาในการผลิตจากการรอคอยเช่นปัญหา จากการรอคอยวัสดุการจัดส่งที่ไม่พร้อมทำให้ต้องเลื่อนกำหนดการส่งมอบให้ลูกค้า แนวทางแก้ไข วางผังเครื่องจักรให้ใกล้กันเพื่อลดระยะทางที่ต้องทำการขนส่งและยังช่วยลดระยะเวลาในการผลิต ในทางที่ 2 พยายามลดการขนส่งซ้ำซ้อน ซึ่งจะต้องมีการศึกษาเส้นทางปรับผังการผลิต และการขนส่งให้เหมาะสมจัดทำตารางเวลาและผู้รับผิดชอบ 3. ใช้อุปกรณ์การขนถ่ายที่เหมาะสมกับวัสดุ โดยพิจารณาจากน้ำหนักรูปทรงวัสดุ ที่จะทำการขนย้ายรวมถึงสถานที่และความกว้างของช่องทางขนย้าย เพราะนั้นเราจำเป็นต้องมีการเลือกอุปกรณ์ต่างๆให้เหมาะสมกับ สภาพแวดล้อมในการทำงาน การวางแผนการขนส่ง ต้องมีการวางแผน Delivery Plan นะครับจากโรงงาน นะครับไปยัง Retail Outlet นะครับไปยังลูกค้าหรือไปยังตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ไปยังลูกค้า นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องมีการวางแผนว่าจากโรงงานเนี่ยจะไปสู่ ตัวแทนจำหน่ายและไปสู่ลูกค้าเราจะต้องมีการขนส่งด้วย วิธีการอย่างไรด้วยอุปกรณ์อะไร ครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีการขนส่งในแต่ละรูปแบบนะครับจากต้นทางไปยังปลายทาง ต่อไปความสูญเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตที่ขาดประสิทธิภาพ ปัญหาในกระบวนการผลิตที่ขาดประสิทธิภาพ ก็คือ การทำงานที่แบบทำด้วยความเคยชิน ทำให้ทุกคน หยุดการพัฒนาเพื่อการปรับปรุงให้ทุกๆด้าน ทำให้กระบวนการผลิตขาดประสิทธิภาพทำให้เกิดความสูญเสียต่างๆมากมายเช่น เกิดต้นทุนที่ไม่จำเป็นเช่นการโทรศัพท์นอกเหนือเวลางาน ความสูญเสียในการเตรียมและการผลิตที่ไม่จำเป็น เกิด work in process มาก เพื่อประกันว่าเครื่องจักรต่างๆสามารถดำเนินงานได้ปกติ สูญเสียพื้นที่ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บ work in process ที่มีอยู่มาก ทำให้มีพื้นที่น้อย ทำให้ไม่มีความคล่องตัวในการทำงาน แนวทางปรับปรุงแก้ไข 1. ปรับปรุงการออกแบบผลิตภัณฑ์และเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมเช่น มีการใช้พลาสติกแทนโลหะ เหมาะสามารถขึ้นรูปเพราะสามารถขึ้นรูปได้ง่ายคงทนน้ำหนักเบา 2. วิเคราะห์การทำงานโดยใช้การปฏิบัติการขนย้ายการเก็บการตรวจเช็คและความล่าช้า 3. ใช้หลักการ 5W1H คือการถามคำถามเพื่อวิเคราะห์ความจำเป็นของแต่ละขั้นตอน ในกระบวนการผลิตเช่น what when where who whom นะครับ ใช้หลักการ ECRH ในการปรับปรุง ได้แก่ E ก็คือ eliminate ก็หมายถึงการตัดขั้นตอนการทำงานที่ไม่จำเป็นออก C คือ combine คือหมายถึงรวมขั้นตอนที่มีงานคล้ายคลึงกัน เข้าด้วยกัน R rearrange หมายถึงการจัดลำดับงานใหม่ให้เหมาะสม S simplify หมายถึงการปรับปรุงวิธีการทำงานหรือสร้างอุปกรณ์ช่วยในการทำงานให้ง่ายขึ้น หมายถึงการปรับปรุงวิธีการทำงานใหม่ 5. เราลดขั้นตอน เวลาของเครื่องจักรให้ใช้เวลาน้อยที่สุด นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางแก้ไขเพื่อให้กระบวนการทำงานที่ดีขึ้นซึ่งวิธีการที่สำคัญก็คืออย่างเช่น ตัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นออก หรือรวมขั้นตอนที่เหมือนกันเข้าอยู่ในขั้นตอนเดียวกัน หรือเรามีการจัดลำดับงานใหม่หรือจัดลำดับขั้นตอนการทำงานใหม่ 5 คือใช้ขั้นตอนเดิมนั่นแหละแต่ปรับปรุงวิธีการทำงานหรือขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนั้นให้มันดีขึ้น นะครับก็จะช่วยลดในเรื่องของ การทำงานที่ขาดประสิทธิภาพเพื่อให้การทำงานนั้นดีขึ้นหรือเราจะต้องศึกษาในเรื่องของ เวลา นั่นคือตั้งเวลา ของการทำงานของเครื่องจักรใหม่นะครับเพื่อให้ผลิตได้เร็วขึ้นอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแก้ไข เพราะฉะนั้นแนวทางในการแก้ไขต่อไปคือการปรับปรุงคุณภาพโดยการป้องกันนะครับซึ่งก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการป้องกันก่อนที่จะเกิดขึ้นนะครับ ค้นหาของเสีย ว่ามีของเสียจำนวนมากน้อยขนาดไหนก็อาจจะใช้วิธีการบันทึกหรือการนับ แจกแจงความถี่ลักษณะของเสียที่เกิดขึ้นว่า ในแต่ละช่วงนั้นหรือในแต่ละครั้งในแต่ละเดือนในแต่ละช่วงเวลา ช่วงไหนมี เกิดของเสียมากที่สุดเสร็จแล้วก็ไปหาสาเหตุ